พระราชบัญญัติขายตรงและตลาดแบบตรง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า พระราชบัญญัติขายตรงและตลาดแบบตรง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า มีการกำหนดข้อบังคับและมาตรการเกี่ยวกับการประกอบธุรกิจขายตรงในประเทศไทย โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อควบคุมการดำเนินการที่ถูกต้องตามกฎหมาย พระราชบัญญัติขายตรงและตลาดแบบตรง ฉบับที่ สาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ พระราชบัญญัติฉบับที่ สาม ได้ประกาศใช้ในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และมีผลบังคับใช้หลังจากการประกาศ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน เพื่อปรับปรุงและเสริมสร้างกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจขายตรงให้มีความทันสมัยและเหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบัน จรรยาบรรณธุรกิจขายตรงโลก จรรยาบรรณธุรกิจขายตรงโลกมีการกำหนดมาตรฐานสำหรับธุรกิจขายตรง เพื่อให้การดำเนินธุรกิจเป็นไปตามหลักความยุติธรรมและปกป้องสิทธิของผู้บริโภคและผู้ขายตรง องค์การที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจขายตรง สมาพันธ์การขายตรงโลก ดับเบิลยู เอฟ ดี เอส เอ เป็นองค์กรเอกชนที่ก่อตั้งขึ้นเพื่อเผยแพร่ธุรกิจขายตรงในระดับโลก โดยมีหน้าที่หลักในการสนับสนุนสมาคมการขายตรงในประเทศต่างๆ ทั่วโลก